วันนี้ค่ะท่านอาจารย์วันพระนะคะ ซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านประวัติศาสตร์ของจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ได้มาใช้บริการที่คลินิกแว่นตาไอสไตล์นะคะ เราก็เลยอยากจะทราบว่าเจ้าพระยานครน้อยค่ะ ที่เป็นอนุสาวรีย์อยู่ตรงข้ามกับร้านคลินิกแว่นตาไอสไตล์นะคะ มีประวัติความเป็นมายังไงบ้าง อยากให้ท่านอาจารย์วันพระเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
อนุสาวรีย์ที่เจ้าพระยานครน้อยประดิษฐานอยู่นะครับ เรียกว่าอุทยานประวัติศาสตร์เจ้าพระยานครน้อยนะครับ เจ้าพระยานครน้อยเนี่ยเป็นชื่อที่เราเรียกกันโดยสามัญทั่วไปนะครับ ชื่อเต็มของท่านก็คือเจ้าพระยานครศรีธรรมราชชาติเดโชชัย มหาสุริยาธิบดี อภัยพิริยะปกรมภาหุนะครับ ซึ่งนอกจากนี้นะครับชาวนครศรีธรรมราชนะครับ ทั้งเชื่อและยอมรับรวมถึงมีหลักฐานยืนยันว่าเจ้าพระยานครน้อยนะครับเป็นโอรสของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีหรือพระเจ้าตากสินมหาราชกับเจ้าจอมมารดาปราง ซึ่งเจ้าจอมมารดาปรางนั้นนะครับ ก็เป็นบุตรีนะครับในพระเจ้านครศรีธรรมราชนะครับพระเจ้านครศรีธรรมราชนั้นเนี่ยนะครับก็เคยทำความดีความชอบในสมัยกรุงธนบุรีนะครับรั้งเมืองนครศรีธรรมราชเอาไว้ได้นะครับทำให้ทำให้ข้าศึกเนี่ยนะครับไม่ไม่สามารถที่จะมาตีเมืองนครศรีธรรมราชได้แม้ว่ากรุงศรีอยุธยาจะแตกแล้ว แต่นครศรีธรรมราชเองเนี่ยนะครับก็ยังตั้งมั่นมั่นคงอยู่นะครับแต่นี้กลับมาที่เจ้าพระยานครน้อยนะครับท่านทรงท่านมีคุณูปการนะครับต่อเมืองนครศรีธรรมราชมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของความเชี่ยวชาญนะครับในการต่อเรือนะครับท่านเคยต่อเรือนะครับส่งรัชกาลที่สามซึ่งเป็นเรือรบนะครับเรือสำเภาถึงสามสิบลำด้วยกันนะครับนอกจากนี้นะครับในสมัยที่ เจมส์โลนะครับได้เดินทางมาที่สยามประเทศเพื่อมาติดต่อเจรจากับรัชกาลที่สามนะครับก็ใช้เมืองนครศรีธรรมราชนะครับเป็นเป็นทางผ่านนะครับซึ่งก็เป็นจุดต่อรองสำคัญนะครับในช่วงรอยต่อของสยามประเทศครับ
โอ้โหขวัญนี้ความรู้แน่นมากนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณท่านอาจารย์วันพระมากๆเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะ แวะมาตัดแว่นที่คลินิกแว่นตาสไตล์ค่ะ ก็อย่าลืมแวะไปนะคะ ได้กราบเจ้าพระยานครน้อยค่ะ อยู่ตรงข้ามร้านเลยนะคะ ซึ่งท่านก็มีคุณูปการนะคะ
ครับ
มากมายกับจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ขอบคุณค่ะ